สวัสดีครับ ช่องวิถีมานะนะครับ วันนี้ผมมาตัดหญ้า อากาศร้อน ก็เลยมี ประสบการณ์ มาแนะนำกันนะครับ ให้เรื่องของโรคลมแดดนะครับ หรือ Heat Stroke นะครับ ก็คือแดดร้อนๆอย่างนี้ครับ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ สำหรับผมมีวิธีการสังเกตตัวเองอยู่สามข้อนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เหงื่อนะครับ เหงื่อต้องออก ทำงานไปแดดร้อนๆเหงื่อต้องออกนะครับสอง ต้องมีการปวดฉี่นะครับ หรือปัสสาวะนะครับ ต้องต้องมีการฉี่ออกบ้าง สามต้องกระหายน้ำนะครับ ร้อนไปเหงื่อออกก็ต้องหิวน้ำนะครับ ถ้ามีครบสามข้อนี้ แล้วยิ่งได้ บรรยากาศรอบๆที่มีลมพัดสักหน่อยนะครับ ก็จะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นนะครับ หมายถึง ทำงานได้เยอะขึ้น คราวนี้ถ้าถ้าเกิดผิดปกตินะครับ ผมแนะนำให้พักเลยนะครับ ให้หยุดการทำงานเช่นเหงื่อไม่ออก อย่างนี้หน้ามืดขึ้นมา หรือว่าไม่ กินน้ำเข้าไปเหงื่อไม่ออกฉี่ไม่ออกอย่างนี้หยุดเลยนะครับ อันตราย อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ซึ่งผม จากการที่ผมสังเกตตัวเอง เวลาทำงานที่ตากแดดร้อนๆ นะครับให้สังเกตนะครับลมนะครับ ใบไม้ปลิวเหงื่อระบาย ทำงานได้เรื่อยๆครับ งานกลางแดด เกษตรกร หรือใครที่อยากมาทำเกษตรนะครับ ภาพสวยๆงามๆตอนสำเร็จที่สวนของผมยังไม่มีนะครับ มีแต่ภาพการทำงาน แล้วก็ลองผิดลองถูก คืออยากให้ดูไว้นะครับว่า มันมีหลายด้าน สำหรับของผม ก็ใครที่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง มัน work ไหม หรือว่าแนวทางผมมันไม่ work นี่ ก็จะได้เอาไปปรับใช้นะครับ ซึ่งสำหรับผมผมยังไม่รู้ แต่ว่าผมก็ทดลองทำไปเรื่อยๆ วันนี้ก็มีคลิปมา แบ่งปันกันนะครับ เรื่องการสังเกตตัวเองในการทำงานกลางแดดนะครับ ช่องวิถีมานะนะครับ ขอบคุณมากครับผม